ประทับใจ stage ที่นี่มาก คือมีคนรายงานมาบอกว่านี่คือ stage ของเรานะ เราก็แบบอ๋อ
คุณเป๊กอย่าบอกใครนะตอนกุ้งมาวันแรกกุ้งหันไปเวทีเหรอ
จะได้
นี่เวทีของหนูเอง ทีมงานคะ
คิดว่าอะไรนะครับ
เป๊กมีอะไรฝากบอก
เออ
กลัวไหมคะดูแต่ละคนดู ฉันจะหยิบฉันจะจับฉันจะกอด เมื่อกี้ทีมงานบอกว่า ถ้าคิดถึงมากพรุ่งนี้ไปเจอพระรามสอง
เขามีโค้ดลับของเรานะครับ คิดถึงก็มา ไม่ว่างไม่เป็นไรก็ส่ง มาก็พอ
แต่ถ้ามาลืนนี้พรุ่งนี้เจอยังไม่พออีกมาลืนนี้ไปโคราชอีกนะไปไหมล่ะ
สงสัยจะต้อง
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว save หน้าก่อนนะเดี๋ยวไปแอบดูนะใครไม่ไปนะ ไปเลย
จริงอ่ะ
เราจะไปญี่ปุ่นกับเขาอีก โอ้ ไม่กะจะให้เขามีชีวิตประจำวันเลยหรือไงคะ อ๋อ น้องเขาบอกว่าเพราะหนูคือชีวิตประจำวันของพี่เป๊ก
ลมหายใจ
โอ้โห แต่ว่าต้องบอกว่าเสียใจจริงๆเนาะหมดเวลาแล้วเนาะ นี่ไงพรุ่งนี้เธอก็ตามเขาไปสิพระรามสองไง เดี๋ยวแล้วแกไม่เรียนหนังสือเหรอฮะ
เลิกเรียนก่อนได้
อ๋อ ไม่เรียนถามพี่เป๊กก่อน อย่างนั้นไป นี่ไงมันจะไปนิตยสารใช่ไหม
ไม่คือ ขอลามาห้องสมุด
ชีวิตขอไล่ออก
ขอลามาห้องสมุด ไม่เป็นไร
ไม่น่าเชื่อโอ้ต้องบอกว่าเสียใจจริงๆเนาะ
น่ารักเนาะ ไม่วันหลังเอาชุดมาเปลี่ยนด้วยเนาะ ขอบคุณครับ
สารวัตรนักเรียนมาตามแล้วค่ะลูก
ใช่
ก่อนจากกันไปนะคะเดี๋ยวให้ พี่เป๊ก SELFIE กับแฟนคลับนิดนึงเนาะ
ได้
ถ้าอยากจะได้ไปติดตามได้ รูปที่ SELFIE ติดตามได้ที่ไหนคะ ใน Vivo Thailand นะคะเก่งจังเลยตาม พี่แน่เลยอ่ะเดี๋ยวมา SELFIE กับพี่เป๊กกันนิดนึงด้านไหนก่อนดีคะคุณเป๊ก คืออยากจะบอกว่าเธอก็ได้ SELFIE กันทุกด้านแหละจะแย่งกันทำไมเนี่ยเนาะนิดนึงก็เอาโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่เมื่อเช้าฉันบอกให้เธอเบียดขยับขยับมาไม่เห็นมีใครสนใจฟังฉันเลย โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เมื่อเช้ากุ้งอ่ะพูดจนเจ็บคออ่ะทำไมไม่ฟังกุ้งบ้างอ่ะ โอ้โห อ่ะตรงนี้นะคะตรงไหนดีคะคุณเป๊ก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห